สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูน้ำเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกๆสัปดาห์ ซึ่งเป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองขุดนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยเรียนรู้วัฒนธรรมค่ะ เด็กๆคะเรื่องที่คุณครูจะให้เด็กเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ คือเรื่องของข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของศาสนาและวันสำคัญ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของชุดแต่งกายประจำชาตินะคะ เรื่องที่สามก็คืออาหารประจำชาตินะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ศาสนาแรกนะคะ คือศาสนาพุทธ ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธได้แก่ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา ประเทศลาว ประเทศสิงคโปร์ ประเทศพม่า และประเทศเวียดนามค่ะ ศาสนาต่อไปคือศาสนาคริสต์ ประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไปศาสนาอิสลาม ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามได้แก่ประเทศบรูไน ประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซีย เด็กๆมาเรียนรู้วันสำคัญทางศาสนากันเลยค่ะ ศาสนาพุทธ วันสำคัญทางศาสนาได้แก่ วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา และวันอาสาฬหบูชาค่ะ ศาสนาคริสต์ วันสำคัญทางศาสนาได้แก่ วันวาเลนไทน์ และวันคริสต์มาสค่ะ ศาสนาอิสลาม วันสำคัญทางศาสนาได้แก่ วันฮารีรายอค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้ชุดประจำชาติของแต่ละประเทศกันเลยค่ะ หนึ่ง ชุดประจำชาติไทย สอง ชุดประจำชาติบรูไน สาม ชุดประจำชาติกัมพูชา สี่ ชุดประจำชาติอินโดนีเซีย ห้า ชุดประจำชาติลาว หก ชุดประจำชาติมาเลเซีย เจ็ด ชุดประจำชาติฟิลิปปินส์ แปด ชุดประจำชาติสิงคโปร์ เก้า ชุดประจำชาติพม่า สิบ ชุดประจำชาติเวียดนาม ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้อาหารประจำชาติของแต่ละชาติกันเลยค่ะ ประเทศที่หนึ่งนะคะ ประเทศไทย อาหารประจำชาติคือต้มยำกุ้ง ประเทศมาเลเซีย อาหารประจำชาติคือ นาซิกเลอมัก ประเทศเวียดนาม อาหารประจำชาติคือ ป่อเปี๊ยะเวียดนาม ประเทศสิงคโปร์ อาหารประจำชาติคือ ลักซา ประเทศลาว อาหารประจำชาติคือ สลัดหลวงพระบาง ประเทศพม่า อาหารประจำชาติคือ หล่าเพชร ประเทศฟิลิปปินส์ อาหารประจำชาติคือ อะโดโบ ประเทศบรูไน อาหารประจำชาติคือ อัมบูยัต ประเทศกัมพูชา อาหารประจำชาติคือ อาม็อก ประเทศอินโดนีเซีย อาหารประจำชาติคือ กาโดกาโด
ค่ะเด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะเด็กๆก็ได้ทราบรายละเอียดไปแล้วนะคะค่ะเด็กๆค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปการสอนหน่วยเรียนรู้วัฒนธรรมไว้เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ